สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ นพเก้าสะพานบุญออกอากาศทางช่อง PSI 215 นะครับวันนี้ผมหลอนพเก้านะครับอยู่ที่วัดเจริญสุข ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขอเชิญ รองผลอธิบายหน่อยครับว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ช่วยน้ำฝนนายภัยนะคะ ผู้ช่วยหมู่ 5 บ้าน หมอมะปางทองตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะวันนี้ทางวัดเจริญสุขเรามีพิธีบวงสรวงองค์พญานาคนะคะ
วางศิลาฤกษ์ด้วย
วางศิลาฤกษ์ด้วยเป็นองค์พญานาคที่
ครับ
ใหญ่ ที่สุดในอำเภอคลองลานนะคะ
ได้ข่าวว่าสูง10 เมตรยาว50 เมตร
ใช่ค่ะ
และก็มีการบวงสรวงหลวงพ่อเศรษฐีและบวงสรวง พ่อกำไรด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็ขอเชิญนะคะท่านที่มีใจกุศลมีจิตศรัทธาในองค์พระยานาคนะคะเราจะสร้างองค์พญานาคาธิบดีพระศรีสุขวัฒน์
ครับและภายในบริเวณงานมีกิจกรรมยังไงเราเชิญชวนพี่น้องประชาชนสาธุชนคนใจบุญ ตัวมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมนะครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าไปชมภายในงาน เชิญครับ
เจริญสุขสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ก็เมื่อเช้าภาคเช้าได้มีพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์พระ หลวงพ่อเศรษฐีหลวงพ่อกำไล หน้าตัก 119 นิ้ว สูง 199 นิ้วแล้วก็สร้างองค์พญานาคาธิบดีศรีสุขวัฒน์หรือพญานาคราชสูง 10 เมตร ยาว 50 เมตรจุดประสงค์ที่สร้าง 10 เมตรนั้นเราก็ถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 10 ว่ายาว 50 เมตรนั้น เราก็สร้างในปีมหามงคลของอาตมาภาพ อายุ ครบ 50 ปีพอดี เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายร่วมบุญกันได้ที่ วัดเจริญสุขตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมเพย์ 0895113989 หากว่าท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมบุญกับทางวัดซึ่งวันนี้เป็นวันแรก แต่ต่อไปก็ จะต้องสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ยังไม่ทราบได้ นอกจากน้ำใจญาติโยมที่มาร่วมบุญกันสร้างที่วัดเจริญสุขแห่งนี้ โดยท่านไม่มีความประสงค์ที่จะเดินทางมาเนื่องจากว่าอยู่ไกลบ้างอยู่ต่างประเทศบ้างก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีวัดได้ หรือโทรศัพท์ติดต่อมาที่วัดเจริญสุขได้ 093 939 5122 นี่การจุดประสงค์ในการสร้าง หลวงพ่อเศรษฐี หลวงพ่อกำไลและพญานาคราชนี้เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของสาธุชนทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมาวัดเจริญสุขของเราเนี่ยอยู่ติดถนนสายคลองลานกำแพงเพชรซึ่งอำเภอคลองลานนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นน้ำตกคลองลานน้ำตกแก่งเกาะร้อยอุทยานแห่งชาติคลองลานอุทยานแห่งชาติแม่วง น้ำตกคลองน้ำไหลอะไรนะมากมายสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะเพราะฉะนั้นวัดเจริญสุขนี้ก็อยู่ริมถนน สายคลองลานกำแพงเพชรไปมาสะดวกมากเลยนะนี่ก็ต้องการที่จะให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในสภาวะที่บ้านเมือง ไม่ค่อยสงบสุขหรือประชาชนอยู่อย่างหวาดระแวงก็สามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจสถานที่ตรงนี้ได้ที่วัดเจริญสุขแห่งนี้ได้ นะเพื่อให้เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนการที่เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนนี้ก็หมายถึงว่าเราสร้างหลวงพ่อเศรษฐี ซึ่งเราจะรู้จักในนามหลวงพ่อลีลา ทุ่งเศรษฐี หลวงพ่อปางลีลาทุ่งเศรษฐีหรือหลวงพ่อเศรษฐี และหลวงพ่อกำไลหลวงพ่อกำไลนั้นก็คือ หลวงพ่อ สมกอ กำไลสามป้องซึ่งเราจะใช้นามสั้นๆง่ายๆว่าหลวงพ่อกำไล และองค์พญานาคราช เนี่ยเพื่อให้เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของสาธุชนทั้งหลายประการที่3เพื่อให้ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกัน โรคภัยต่างๆเช่นไวรัสโคโรนาโควิด-19 เป็นต้น ลูกหลานสายยานบารมีทุกสายยานบารมีและผู้ที่มีจิตศรัทธาองค์พญานาคราชหรือมีจิตศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนามาร่วมกันสร้างตามจุดประสงค์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจให้มีโชคมีชัยคิดถึงสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาผลแห่งคุณงามความดีจงมาช่วยเพิ่มเติมให้มีความสุขความเจริญนึกถึงเงินขอให้ไหลมากองนึกถึงทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองก็ขอให้ไหลมาเทมาทุกที่พาราดีการเทิน